สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าชายติดหนัง วันนี้ผมจะมารีวิวซีรีส์ที่ผมภาคภูมิใจนำเหนอสำหรับใครหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่ได้ดูนะครับผม มันถึงมันจะเก่าไปหน่อย แต่ว่า อันนี้เป็นคลิปแรกของช่องผมแล้วผมรู้สึกว่าการที่ผมเอา Peacemaker season สองมาเปิด เป็นคลิปแรกในช่องผมเนี่ย มันเป็นอะไรที่สมเกียรติมากๆ นะครับผม ก็เรามาเริ่มเรื่องราวจากเรื่องย่อของ Peacemaker season สองกันก่อนเลย เรื่องราวกล่าวต่อจากซีซั่นหนึ่งหลังจากที่คริสโตเฟอร์สมิธหรือ Peacemaker ของเรานะครับ และผองเพื่อน <laughs> ใช้คำว่าผองเพื่อนได้ไหมเออ คือภาคแรกมันเป็นแก๊งนั่นแหละ แต่ภาคเนี้ยผมเรียกว่าเป็นผองเพื่อนแล้ว อ่า หลังจากที่คริสโตเฟอร์สมิธและผองเพื่อนของเราเนี่ยครับ ได้จัดการผีเสื้อ เอเลี่ยนผีเสื้ออะไรนั่นแหละ จากซีซั่นแรกไป ก็มาเล่าถึงเรื่องราวของตัว Peacemaker ที่ณปัจจุบันเขาต้องการที่จะใช้ชีวิตแบบซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป เขาก็เลยไปทำการไปสมัครงานกับพวก Justice Gang อันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูซูเปอร์แมน ผมแนะนำคุณไปดูซูเปอร์แมนมาก่อนนะ ของเจมส์กันปี สองพันยี่สิบห้า นะ แล้วก็มาดู Peacemaker เก็บ หลังจากที่ไปสมัครงานกับพวก Justice Gang แล้วนั้น ชีวิตเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบที่เขาคาดหมายไว้ทำให้เขานั้นเจ็บใจเป็นอย่างมาก และกลับบ้านไปเมานะครับผม และชีวิตก็ได้จับพลัดจับผลูเขาได้เดินเข้าไปที่ประตูมิติที่บ้านที่อยู่ในห้องของเขา หลังจากนั้นจับพลัดจับผลูไปเปิดเจอประตูอีกโลกหนึ่งที่ครอบครัวของเขายังอยู่กันพร้อมหน้า ยกเว้นแม่นะ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ ในจักรวาลนั้นเขาไม่ต้องเป็นฮีโร่แบบหลบซ่อนอีกต่อไปทำให้ Peacemaker จักรวาลหลักของเรา คิดจะย้ายไปอยู่ในอีกจักรวาลหนึ่ง ที่ที่คิดว่าทุกอย่างนั้น perfect สำหรับเขาที่สุดแล้วเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ยครับ ตอนผมดูซีซั่นหนึ่งนะสำหรับผมอะ Peacemaker ตอนนั้นอะก็คือเป็นฮีโร่ที่เราเราไม่รู้จักกันอยู่แล้ว คือตาเจมส์กันอะเขาถนัดเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว การขุดฮีโร่ที่ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ค่อยรู้จักอะมาทำเป็นภาพยนตร์แล้วมันบูม อย่างเช่นก่อนหน้านี้ที่เขาทำ Guardian อ่า of the Galaxy มาใช่ไหมใครจะไปคิดว่าฮีโร่ที่เราคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักนะตอนนั้นผมวงเล็บนะว่าคนส่วนใหญ่ เพราะว่าคนที่เป็นแฟนมาเวลยังไงก็รู้จักแต่ผู้ดูส่วนใหญ่ที่ที่ที่ไปดูหนังมาเวลตอนนั้น ผมเชื่อว่าน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ที่ไม่ได้เป็นแฟนมาเวลจากการอ่าน comic แต่เป็นจากการดู ภาพยนตร์เลย Peacemaker ก็เหมือนกันครับ ผมเจอกับ Peacemaker ครั้งแรกก็คือใน Suicide Squad ของเจมส์กัน หลังจากที่ว่าเขามาทำให้กับ ดี ซี ซึ่ง recap ความรู้สึกผมตอนดูซีซั่นหนึ่งสั้นๆเลยนะครับคุณผู้ชม สำหรับผมอะตอนดูซีซั่นหนึ่งผมก็รู้สึกว่าโอเค มันเป็นหนัง anti-hero ที่สนุกดีกวนๆดี ในยุคนั้นอะผมยอมรับว่าช่วงนั้นอะหนังแอคชั่นหนังฮีโร่มันยังเยอะมากๆทำให้ผมรู้สึกกับ Peacemaker ในแบบที่ ธรรมดาเหมือนหนังทั่วไปมากๆก็คือโอเคมันตลกมันแอคชั่นสนุกดีแต่ไม่ได้รู้สึกว่าพิเศษอะไรขนาดนั้นก็เป็นหนังตลก แบบแอคชั่นปกติ ก็คือไม่ได้มีคะแนน จิตพิสัยเพิ่มเติมอะไรมากมาย ผมดูซ้ำด้วยนะไม่ใช่ว่าดูรอบเดียวก็คือก่อนที่ซีซั่นสองกำลังจะมา กำลังจะเข้าฉายผมก็ดูอ่าซีซั่นหนึ่งซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็แบบดูแบบตั้งใจเลย ก็ปรากฏว่าโอเคสิ่งที่เราคิดไว้ยังไงก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ก็ไม่ต่างแต่ ก็เห็นแล้วว่าโอเคเนื้อเรื่องมัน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 ดีนะแต่สำหรับผมอะ มันยังไม่ทัชมันยังไม่ทัชความรู้สึกของผมเพราะ conflict conflict คือปมปัญหานะครับปัญหาในภาคแรกอะผมรู้สึกว่ามันมีแต่ ยังธรรมดาไป ยังไม่ลึกพอ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เฉยๆนะครับ หลังจากนั้นพอ ซีซั่นสองมาเท่านั้นแหละคุณผู้ชม คือปมปัญหาที่เกิดขึ้นในซีซั่นสอง การนำเสนอของตัวตัวหนังนะครับผมจะบอกว่าในใน ในส่วนของภาคแรกอ่ะมันนำเสนอไปที่ภารกิจของแก๊งพวกนี้พวกพระเอกว่ามันต้องทำภารกิจช่วยโลกแต่ว่าในซีซั่นสองเขาก็จะนำเสนอไปในมุมของ การเจาะลึกถึงปมปัญหาของตัวละครซึ่งมันคือดราม่า แนวดราม่าเนี่ยมันจะเป็นแนวที่ ติดกับคนง่ายพอๆกับแนวตลกแต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าตลกอ่ะมันจะโกงหน่อยตตลกเนี่ยมันจะเข้ากับคนได้ง่ายกว่าซึ่ง Peacemaker มันมีทั้งสองอย่างอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้มันเลยกลายเป็นว่าทำให้ผมอ่ะติดมากๆตั้งแต่ อี พี แรกที่ได้ดูในซีซั่นสองนะครับมันจะเจาะลึกไปในเรื่องราวของตัวละครหลักๆเลยก็คือ Peacemaker คือแก๊งนั้นอ่ะมันก็ตัวละครหลักหมดแหละแต่ผมนับว่า Peacemaker อ่ะเป็นหลักของหลักก็คือเป็นตัวเอกของเราเนี่ยถึงสิ่งที่ตัวเขา ต้องการจริงๆก็คือ Peacemaker มันต้องการเป็นซูเปอร์ฮีโร่โดยที่ไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไปแล้วการรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ทำอะไรที่มันไม่ดีมาก่อนในสังคมมันเองก็อยากจะมีที่ยืนเขาเองจะอยากอยากจะมีที่ยืนในสังคมมากๆ Peacemaker ในซีซั่นสองเพราะเขารู้สึกว่าเขาพอแล้วกับการที่ทำอะไรที่มันผิดมาแต่ Peacemaker ครับผมอ่ะชอบตรงนี้มากๆ Peacemaker มันดูมีความเป็นเด็กในร่างของผู้ใหญ่ด้วยความที่ ครอบครัวของ Peacemaker เนี่ยเราดูมาตั้งแต่ซีซั่นแรกพ่อมันอ่ะก็เลี้ยงมันมาในแบบที่มันไม่ดีคือ เลี้ยงมาด้วยกันที่แบบว่าสอนให้เหยียด สอนให้แบบว่าใช้กำลัง Peacemaker พลาดทำร้ายพี่ชายตัวเองจนตุย ไป ซึ่งมันก็เป็นปมปัญหาของตัวตัวพระเอกมา ตั้งแต่เล็กๆ การที่พ่อทำกับมันแบบนั้นทำให้ตัว Peacemaker มันรู้สึกว่ามันเกลียดพ่อมากๆ แต่ในขณะที่มันเกลียดมันก็รักพ่อมันมาก มันเลยมีความแบบสับสนอยู่ในตัวละครนี้ กูเกลียดนะ แต่กูก็รัก เพราะเขาก็เป็นพ่อ แต่ในตอนจบซีซั่นหนึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อ ทำให้ซีซั่นสองอ่ะ พระเอกมันก็เลยกลายเป็นคนที่นอกจากเพื่อนกลุ่มนั้นแล้วอ่ะ มันก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่ยึดติด กับโลกของมันนะตอนนี้แล้ว มันไปสมัครงาน เป็นหวังว่าจะได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบเชิดหน้าชูตา จะได้มีที่ยืนในสังคม แม่งก็โดนที่ทำงาน พูดจาล้อเลียนมาอีก ไม่เอาไม่รับ ตัวเองก็เลยไปช่วยชีวิต กลับบ้านไปพี่ยา <laughs> พี่กระชา พี่กระชา แล้วเผอิญก็จับพลัดจับผลูเดินเข้าไปในประตูมิติที่บ้าน ซึ่งเข้าไปในประตูบานที่ เป็นจักรวาลของขั้วตรงข้ามกับฝั่ง จักรวาลหลักของตัวเองก็คือ ที่นั่นน่ะ ครอบครัวของ Peacemaker ยังอยู่กันครบ มีทั้งพี่ชายและก็พ่อ ในนาทีแรกที่ Peacemaker เปิดประตูเข้าไป นางตะลึงกับความฮารุฮาลา บ้านนอกไว้เปล่าวะ เรียกแบบนี้ นางตะลึงกับความฮารุฮาลาศิวิไลในห้อง ห้อง ไอ้ตรงนั้นมันเป็นห้องโถงกลางหรือเป็นห้องสมุดผมก็ไม่แน่ใจนะ แล้วนางก็ได้เห็นว่าโอเคมีพ่อกับพี่ชาย ยังอยู่กันครบ แล้วคุณอย่าลืมนะว่า Peacemaker มีปมเรื่องครอบครัวอยู่แล้ว ทั้งพ่อทั้งพี่ชายที่เลี้ยงมาเนี่ยไม่ดีในอีกจักรวาลหนึ่งเลี้ยงมาไม่ดีแต่ก็รัก โดยเฉพาะพี่ชายที่เผลอพลั้งมือมันพลั้งมือ คิวไปโดยที่ว่าตัวพระเอกมันก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะเพราะว่าพ่อมันอ่ะคือพ่อมันจับลูกสองคนมาต่อยกัน แล้วก็ให้เพื่อนเล่นเล่น เล่นพนันกันอ่ะ แบบเอ้ยมึงว่าใครชนะ คนนี้ชนะมึงเอาตังไปอะไรอย่างงี้ มันก็เลยเป็นปมของ Peacemaker ซึ่งพอ Peacemaker เข้ามาเจอว่าครอบครัวตัวเองยังอยู่กันครบ นางก็เลยแบบ ตื้นตันมาก ซึ่งไอ้ปมปัญหาตรงเนี้ย มันเริ่มทัชใจผมตั้งแต่ อี พี แรกเลยว่า เออเว้ย คือการที่แบบ เราสูญเสียคนที่เรารักไป สูญเสียคนที่แบบว่า เราต้องการให้เขารักเราในแบบนี้ แต่เขาไม่ได้รักเราในแบบที่เราต้องการ กลับกลายเป็นว่าถ้าเรา ตอนเราไปอีกจักรวาลหนึ่งเนี่ย เราไปเจอในแบบที่เราต้องการอ่ะ มันเป็นอะไรที่มันแบบมัน perfect มาก คือชีวิตเราต้องการแบบนั้น แต่ Peacemaker มันก็ยังลังเลอยู่นะ มันก็เลย <coughs> กลับไป ที่โลกหลัก แล้วก็ มามาไปไปอยู่ จน ตัว Peacemaker ในจักรวาล อ่า จักรวาลที่ ที่ครอบครัวนางยังอยู่ครบอ่ะ มาเจอนางเข้า ความบรรลัยขั้นแรกเริ่มเกิด นับตั้งแต่บัดนี้ครับ Peacemaker พลั้งมือฆ่าตัวเองในอีกจักรวาลหนึ่งไป คือมันพลั้งมือจริงๆ มันเป็นอุบัติเหตุมากๆ ทำให้เหมือนพระเอกอ่ะ ก็ได้ อภิสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปอยู่ในระหว่างสองโลก ไปอยู่อีกโลกหนึ่ง กูก็ยังเป็นคนในครอบครัวนี้อยู่ ไปอยู่อีกโลกหนึ่ง ก็ยังเป็น Peacemaker คนเดิมอยู่ ซึ่งโลกหนึ่งตัวเองไม่มีที่ยืน และอีกโลกหนึ่งตัวเองเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ถ้าเป็นคุณผู้ชมอ่ะ คุณผู้ชมอยากจะอยู่ในโลกที่มันดีกว่านี้ไหม นี่คือแบบซีรีส์มันตั้งคำถามกลับมากับตัวเรามากๆว่าทุกคนมันมีมันมีสิ่งที่ตัวเองต้องการในชีวิต แต่มันไม่ได้เป็นแบบที่ต้องการ และถ้าวันหนึ่งตัวเองมีสิทธิ์จะย้ายไปอยู่ในที่ที่ตัวเองคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองในสิ่งที่ตัวเองต้องการมากที่สุดสำหรับตัวเองเนี่ย มันคือที่นั่น เป็นคุณคุณจะทำยังไง โอ้โห ผมถึงบอกไงว่าผมชอบมากๆ Peacemaker ซีซั่นนี้ คือหลังจากที่นางก็แบบว่ามามาไปไปอยู่สองโลกนี้ จักรวาลหลักอ่ะ เราจะเรียกว่าจักรวาลที่ Peacemaker ออกมาเป็นจักรวาลหลักนะ ฟางเส้นสุดท้ายของจักรวาลหลักอ่ะ คือผู้หญิงที่นางรัก แต่ไอ้ผู้หญิงที่นางรักนั่นน่ะ ดันไปมีปมตรงที่แบบว่าเพื่อนที่ตัวเองเคยฆ่า ดันเป็นคนที่เป็นเพื่อนกับผู้หญิงที่ตัวเองรัก แล้วก็เคยนอนด้วยกันด้วย ซึ่งถามว่ามันส่งผลไหม ผมผมเชื่ออันนี้ในความคิดของผมคือผมเชื่อว่ามันส่งผลตอนซีซั่นแรก หลังจากซีซั่นแรกแล้วความสัมพันธ์ของของพระนางเริ่มเปลี่ยนความเข้าใจกันมากขึ้นเห็นได้เห็นมุมที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็การการเปลี่ยนแปลงของตัวละครหลักอย่าง Peacemaker ของเราเนี่ย มันก็ค่อยๆเพิ่มการเปลี่ยนแปลงเข้าไป หลังจากที่นางหมดอาลัยตายอยากจากจักรวาลหลักอะนางได้ย้ายกลับเข้าไปอยู่ในอีกจักรวาลหนึ่ง ซึ่ง โอ้โห แฮปปี้มาก ผมบอกเลย เพื่อนๆในจักรวาลหลัก เพื่อนๆ ด้วยความที่รักกัน ก็เลยกลับไปตาม Peacemaker กลับมา แล้วผมจะพูดว่าหลังจากที่เพื่อนๆไปตาม Peacemaker กลับช่วงนั้นอะ sequence นั้นหลังจากที่เพื่อนไปอะคุณสังเกตไหมว่า การแสดงคือจอห์นซีนาเขาก็เล่นดีนะ แต่ว่ามันจะมี อี พี พิเศษอยู่ อี พี หนึ่ง อี พี พิเศษที่มันเป็น อี พี ธรรมดา แต่เราเรียกมันว่าพิเศษ เพราะการแสดงของจอห์นซีนามันเป็นที่พูดถึงอย่างมาก หลังจากที่เอ่อเพื่อนๆมารวมตัวกันที่บ้านของตัว Peacemaker แล้วก่อนที่จะกลับมา มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง สิ่งที่แบบด้วยความที่ตัวพระเอก มันก็มีปมอยู่แล้ว พี่มันตาย มันยิงพ่อมันตอนซีซั่นหนึ่งใช่ไหม พอมาในจักรวาลนี้ มันได้เจอพ่อมันในแบบที่มันต้องการให้เป็น แล้วก็พี่ชายของมัน แต่กลับกลายเป็นว่าในช่วงที่ว่าทุกคนกำลังยืนเจรจาอยู่ แล้วก็ตัวพ่อเขาจับได้แล้วใช่ไหมว่า อ่า Peacemaker คนนี้ไม่ใช่ลูกเขา ไม่ใช่ลูกเขาในจักรวาลนี้ แต่เป็นอีกจักรวาลหนึ่ง เขาก็แบบ เอามายืนคุยเลยนะ ไม่ใช่พ่อที่ใช้กำลัง เพราะนางเคยพูดไว้ว่านางอ่ะ เคยเห็น ตัวนางอีกคนหนึ่งในประตูมิตินั่น แต่เป็นเวอร์ชั่นที่มืดมนกว่า ซึ่ง มันบอกได้เลยว่าตัวพ่อของ Peacemaker ในจักรวาลเนี้ยครับ ไม่ได้เป็นคนที่แบบนาซีขนาดนั้น คือไม่ได้เป็นคนเผด็จการ แค่อยู่ในโลกที่มันเผด็จการ เพราะในจักรวาลอีกจักรวาลหนึ่งอ่ะ คือจักรวาลเนี้ยที่ Peacemaker เข้ามาอยู่เนี่ย มันเป็นจักรวาลที่นาซีอ่ะชนะสงครามถูกไหม แต่ว่าตัวพ่อของ Peacemaker อ่ะ มันแค่พยายามแก้ไข เท่าที่มันจะทำได้ แต่มันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ ถึงขนาดแบบ คือมันไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะพูดง่ายๆนะ ก็แค่สามารถแก้ไขได้ในระดับภาคประชาชน อ่าใช้คำนี้ ผมว่าใช้คำนี้น่าจะเหมาะ สามารถแก้ไขได้ในระดับภาคประชาชน แล้วในระหว่างที่เนี่ยกำลังยืนเจรจากันอยู่เนี่ย วิจิลันตี้ มันอะก่อนหน้านี้หลังจากที่ว่ามันมาใน ใน จักรวาลนี้แล้ว มันไปหาตัวเองอีกคนนึง แล้วพอกลับมารวมกันที่บ้านของ Peacemaker วิจิลันตี้มันก็สร้างเรื่องขึ้นมาทันที โดดเข้าไปจ้วงคอพ่อ Peacemaker คือแบบตอนนั้นผมแบบเฮ้ย คือมึงไม่ถามอะไรเลยเลย <laughs> ตอนนั้นผมเหวอมาก แล้ว Peacemaker มันตกใจมาก หลังจากที่ว่า พ่อมันน่ะ ที่เป็นคนดีในแบบที่มันอยากให้เป็นแล้วอะโดนจ้วงไปต่อหน้า ก็เลย คือความรู้สึกของ Peacemaker คือมัน fail มาก ตอนนั้นคือรู้สึกแบบตกใจแล้วก็ งง แล้วก็พี่ของมัน พี่ของมันที่รู้ว่าตัว Peacemaker ฆ่า คิวตัวเองในจักรวาลเนี้ย ให้ตุยไป พี่มันก็เลยแบบคลั่งแบบเออมึงคิวน้องกูอะไรอย่างนี้ ก็เลยจะคิว Peacemaker คนนี้ ซึ่ง ถ้าใครที่ได้ดูมาแล้วอ่ะ คุณสังเกตไหม ตอน ตอนพ่อของ Peacemaker กับตัวพี่ชายยืนเถียงกันอะ จอห์นซีน่าเขาเล่น acting ดีมาก Peacemaker อะ ยืนเงียบในสภาวะตอนนั้นที่ Peacemaker ยืนเงียบอะสำหรับผมอะ ผมเห็นในสภาวะครอบครัวที่ เมื่อเมื่อคนที่โตที่สุดในครอบครัวเขายืนทะเลาะกัน แล้วเด็กที่อยู่ในบ้าน ได้แค่นั่ง นั่งเงียบหรือยืนเงียบแล้วก็แค่ดู คนนี้พูดก็มองคนนี้ คนนี้พูดก็มองคนนี้ จอห์นซีน่าตอนนั้นอะคือ Peacemaker ตอนนั้นอะเป็นปฏิกิริยาแบบเด็กเลยเว้ยคุณผู้ชม ก็คือแบบ ยืนมองอะแล้วตานางแป๋วมาก คือตาจอห์นซีน่าหน้าจอห์นซีน่ามันได้ทั้งแบบตลกก็ได้ ร้ายก็ได้ เป็นคนดีก็ได้ เป็นคนเลวก็ได้ พูดประมาณนั้นอะ นางก็ยืนมองเว้ยแบบโอ้โหผมเห็นแล้วแบบ ไอ้เหี้ย นี่มันแบบเหมือนเด็กที่กำลังดูผู้ใหญ่ทะเลาะกันเลยแล้วหลังจากที่อ่ะพอพอ พ่อ Peacemaker ในจักรวาลนี้โดนจ้วงตุยไปพี่ชายพี่ชาย จะมาเอาชีวิต Peacemaker แล้วเพื่อนทำไงเพื่อนก็จับแยกออกมา แล้วก็จ้วงไปณนาทีนั้นคุณผู้ชม พ่อและพี่ชาย ในจักรวาลเดิมของตัวเองตุยไปแล้ว มาในจักรวาลนี้อยู่กันพร้อมหน้าแถมยังเป็นคนในแบบที่ตัวเองอยากจะให้เป็น แต่กลับต้องมาโดนเพื่อนตัวเองจะใช้คำว่า บังเอิญได้ไหมหรือว่าแบบมันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เพราะว่าเขาก็ต้องการที่จะปกป้องตัว Peacemaker ใช่ไหมหลังจากที่ว่า Peacemaker เขาเห็นพี่ชายตัวเองโดนทำร้ายแล้วเขาก็แบบกรีดร้องออกมาโอ้โหจังหวะนั้นนี่คือแบบ ผมกิบมากผมกิบเลยคือกูกิบเลยอ่ะกูนั่งกริบเลยอ่ะแบบไม่ตลกแล้วอ่ะสถานการณ์ตอนนี้ไม่ตลกแล้ว Peacemaker ที่กูเคยดูมาหลายๆ อี พี ที่กูนั่งขำมา กูไม่ขำแล้ว จริงจังแล้วแล้วก็กลับเข้าไปในจักรวาลเดิม ซึ่งตัวพี่ชายรอดนะ ใช่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาตามเอาคืน Peacemaker ไหมแล้วก็คือนางก็ ติด อ่า ติดคุกไปเพราะนางมอบตัวแล้วก็บอกว่าเพื่อนๆเนี่ยที่ว่าเข้าไปเนี่ย ไปช่วยเกลี้ยกล่อมให้เอานี่มาคืนไอ้นี่ก็คือไอ้ตัวเปิดประตูมิติของ Peacemaker ที่ว่านางไปเจอกับพ่อมาตั้งแต่ตอนเด็กนะอ่าก็เอามาคืน ส่งให้กับ Rick Flag ซึ่ง Rick Flag อ่ะมันอ่ะจะเอาไป หามิติที่จะเอาพวกซูเปอร์ฮีโร่และ metahuman ไปขังในนั้นแล้ว มาถึง อี พี สุดท้าย ที่เป็น อี พี ที่บอกเลยว่า ทำให้เสียงแตกเลย หลายคนบอกเลยว่าผิดหวัง แต่หลายคนอย่างผมอะผมไม่รู้สึกพอจะว่าพูดผิดหวังไหมผมรับได้เพราะเพราะมันเป็น อี พี สุดท้ายที่มันมันต้องการปูไปในเรื่องต่อไป แต่ว่าพอสำหรับคนที่เขาไม่ได้คิดในส่วนนี้ อย่างผมตอนผมดูตอนนั้นผมก็รู้สึกเฟลอยู่นะผมก็รู้สึกแบบเออมันมันไม่มีอะไรเลยเว้ยมันเลื่อยเปื่อยมากๆซึ่งผมก็ รู้สึกว่าโอเคเขาคงแค่ต้องการปูซึ่งมันไม่ผิดแล้วครับ มันไม่ผิดเลยคือปูส่วนปูคือเขาให้ความสนุกไปเจ็ด อี พี แรกแล้ว มันมีแปด อี พี เนาะเออ อี พี แปดเขาปูปูจนซะแบบไม่มุกตลกแทบจะไม่มีอ่ะซึ่งผมก็ แอบรู้สึกเฟลเหมือนกันแต่ว่าก็โอเคทำใจยอมรับได้เพราะว่า จริงๆก็เซ็งหนักเหมือนกันนะคิดว่าจะมีตัวอะไรแบบจักรวาลหลักมาโผล่บ้างแต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าโอเคเขาเขาเซอร์ไพรส์เราอะไรเราหลายๆอย่างไปเจ็ด อี พี แล้วพอมา อี พี สุดท้ายเขาก็เลยแบบปูเพื่อที่จะไปต่อซึ่งผมก็โอเค สรุปแล้วนะครับ Peacemaker ผม ซีซั่นสองอ่ะผมชอบมากเพราะว่ามันขยี้เรื่องปมปัญหาของตัวละคร เรื่องสิ่งที่ตัวละครต้องการปมปัญหาเรื่องความรักปมปัญหาเรื่องของที่ยืนในสังคมเรื่องตัวเองปมในอดีต ความต้องการของตัวเองโอ้ปมเยอะเป็นตัวละครเจ้าปมปัญหา ซึ่งมัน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 ทัชใจผมมากผมรู้สึกว่าโอเค เราเคยผ่านอะไรที่คล้ายๆกันแบบนี้มาก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากูเคยข้ามมิติไปอีกจักรวาลหนึ่งนะเฮ้ยแต่ว่า ความรู้สึกของการที่แบบว่า เออเราอยากจะมีในในในสิ่งนี้ที่เราต้องการแต่ว่าเราไม่มีแล้วเราอยากจะให้มันเป็นแบบนี้ เออมันเป็นยังไงเราเข้าใจ ก็ สุดท้ายแล้วผมขอให้คะแนนหน่อย Peacemaker สำหรับผมนะ ผมให้เก้าคะแนนครับเก้าเต็มสิบ อ้อแถมหน่อยเรื่องอิกลี่ อิกลี่ เหยี่ยวของ Peacemaker พูดตามตรงนะ <laughs> อินเซมหากาฬกูเนี่ยกูแบบฮะ <laughs> กูแบบฮะ มึงพูดจริงปะเนี่ย คือตาตานักแสดงขวัญใจของเจมส์กันนะครับยอนดูอ่ะ ชื่อจริงแกชื่ออะไรนะไมเคิลลูเกอร์เออตาไมเคิลลูเกอร์เนี่ยโคตรบ้าบอเลยไม่มาแก้ผ้าทำพิธีอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มาพูดถึงเรื่องเหยี่ยวแล้วแบบ จะจะจะสอยอิกลี่แต่ว่าเพื่อนของ Peacemaker อีโคโนมอสมาผลัก หัวไปล้มไปกระแทกอิฐแตก แล้วก็แถไปเรื่อยนะว่าเออมันมีอินทรีอีกตัวหนึ่งมามาชนนางก็เลยบอกว่า แม่งเป็นอินทรีมหากาฬ แล้วพอตอนนั้นที่กำลังจะจะคิวอิกลี่เอ้าเฮ้ย ผมเวอร์มากตอนนั้นเพราะผมไม่รู้เลยว่าอิกลี่อะไรอยู่ในอิกลี่แล้วแบบ คือ อิกลี่มีพลังแม่งอินทรีมหากาฬกู <laughs> คือกูกูนึกว่ามันแซวเล่นแล้วแม่งแบบมาเป็นแบบนี้จริงๆผมผมก็ตกใจผมก็แบบเฮ้ย โอ้โหฮาจัดเลยผมฮามากตอนนั้น แล้วก็ อีกหลายๆโมเมนต์นะของ Peacemaker ยอมรับว่าโอ้โหสุดยอดสำหรับผมนะครับเก้าเต็มสิบ ก็อันนี้จะเป็นคลิปแรกสำหรับช่องผม อะไรที่มันแบบว่ายังขาดขาดเกินเกินไปบ้าง ขอคุณผู้ชมที่ดูโปรดช่วยแนะนำผมได้นะขอคอมเมนต์ที่ติไปในแง่บวกนะในแง่ลบก็ได้แต่ไม่ใช่ลบแล้วด่าด้วยคำหยาบคายมันไร้สาระครับผมก็ โปรดช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับผมอยากลองสานฝันดู ขอเชิญทุกคนร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับช่องผมนะไว้เรามาพูดคุยกันแล้วก็ถ้ามีหนังอะไรแนะนำอยากจะให้ผมดู ได้นะผมดูทุกแนวเลยยกเว้นแนวที่แบบว่า อาจจะเป็นซีรีส์รักยาวๆอะไรแบบนั้นก็ ก็แนะนำกันมาได้แนะนำกันมาได้ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว การคัดกรองผมผมก็ขออนุญาตคัดกรองตามตามความรู้สึกของเรา วันดีคืนดีผมอาจจะดูซีรีส์รักก็ได้ ขนาด ยิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวานผมก็ดูมาแล้วเลย โอเค ฝากทุกคนไว้เท่านี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ไปเจอกัน อี พี ถัดไป